คุณผู้ชมคะช่อง 7HD จับมือองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย จัดเวทีประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในประเด็นปราบโกงกทม ผู้ว่าในอนาคตและอนาคตของผู้ว่าค่ะ พบกับผู้สมัครตัวเต็งมาร่วมประชันวิสัยทัศน์กันพร้อมหน้าดำเนินรายการโดยคุณสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนาและคุณศรีสุพางค์ธรรมาวุฒิรับชมพร้อมกันวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะคะ เวลา 15:45 น.ถึง 17 น.ในรายการเจาะประเด็นข่าว 7HD ค่ะรวมทั้งทาง Facebook Live CS7HD News และ Facebook Live องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยด้วยค่ะ
จบข่าวแล้วนะคะติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องหุบพญาเสือต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โยคาเวชายเตภูริปัญญาเกิดขึ้นได้เพราะการใช้
และปิดท้ายวันนี้นะคะเราพาไปชมวิถีชีวิตชาวนาไทยค่ะถือฤกษ์ดีวันพืชมงคลลงมือไถนาหว่านข้าวปลูกข้าวในการเริ่มต้นฤดูการผลิตข้าวนาปี 2565/2566 เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ข้าวเจริญเติบโตงอกงามดีนะคะเก็บเกี่ยวผลผลิตนำไปขายได้ทันก่อนถึงช่วงฤดูน้ำหลากโดยหวังให้ปีนี้ฝนตกดีมีน้ำมากเพียงพอทำนาได้ตลอดทั้งปีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ